สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ช่องสูตรหวยทำเงินนะคะนำแนวทางของ หวยรัฐบาลลาวลาวสตาร์นะคะ ลงลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยพิเศษ แล้วก็ฮานอยปกติ แล้วก็ วี ไอ พี ให้นะคะ เมื่อวานนี้ เอ่อเมื่อวานนี้ได้แค่ ได้แค่นอยพิเศษสองตัวล่างเนาะสี่แปดหรือแปดสี่นี่แหละ อืม ก็ สับ ก็ยังไม่ปังเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูแนวทางวันนี้กัน อันนี้ของลาวสตาร์ลาวสตาร์ก็ให้เด่นศูนย์กับแปดนะคะ ลาวสตาร์เลขก็ไม่เยอะมากกำลังดี ลองดู ลองดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีทุกวันนะคะ มีทุกวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ฮานอยพิเศษ ก็ไม่จริงๆก็แอดเป็นของเป็นชุดสรุปอะเนาะก็ดูตาม ดูตามแนวทางแล้วก็ลองเทียบกับหลายๆอาจารย์หลายสำนักดูว่าเด่น อ่าเด่นชนไหมอะไรนี้เนาะชนไหมชนชนตัวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ สีปากกาใหม่ <laughs> สีตัวใกล้เคียงกัน สีใกล้เคียงกัน แล้วก็อันนี้เป็นชุดรวมเหมือนกันนะคะ ชุดรวม ชุดรวมนี่ก็เลขก็จะเยอะชุดกว่าหน่อยนะคะ สามตัวนะสามตัวจะเยอะหน่อย อันนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดแอดจะเขียนเป็นแบบนี้ <laughs> เลขเจ็ด ที่เน้นจับก็จะมีหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ อันนี้ ไอ ดี ไลน์ กลุ่มนะคะ อันนี้ยังไม่ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของแอด แล้วก็เดี๋ยวในกลุ่มจะมีอยู่สองกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มธรรมดากับกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็เข้าฟรีทั้งสองกลุ่มนะคะ ก็ทักมาได้นะคะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ต้องการแนวทาง อื่นๆเนาะเพราะจะมีลง ของแนวทางหวยอื่นๆด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวไล่ขึ้นไปนิดนึงอันนี้คือน้อย ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้แอดคำนวณจากสูตร สูตร แต่บางครั้งก็ใช้ แอปคำนวณในการเทียบเลขนะคะว่าชนไหม อะไรเงี้ย อันนี้ฮานอยพิเศษ แล้วก็อันนี้ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์นี้ก็จะปิดก่อนนะคะ ลาวสตาร์นี้ก็ ปิดบ่ายสามบ่ายสามครึ่งออกผลประมาณ บ่ายสามสี่สิบห้านะคะ สิบห้านาฬิกา ปิดสิบห้านาฬิกาสามศูนย์ออกผลสิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านะคะ อ่ะฝากเป็นแนวทางประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้แอดพยายามลงให้ใน YouTube เนาะถ้าช่วงไหนที่แอดยุ่งๆไม่ว่างหรือออกไปข้างนอกอ่ะคือตัวขาตั้งอะไรต่างๆเนี่ยพวกสมุดจดอะไรเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านบางทีจะไม่อยู่บ้านก็จะไม่ได้ลงนะคะก็ เข้ามาในกลุ่มก็ได้นะคะเข้าฟรีนะคะ ก็จะมีแนวทางของอาจารย์ท่านอื่นเทียบให้ด้วยนะคะ ก็จะมี สองสามสำนัก อ่ะ คำเตือนทิ้งท้าย เดี๋ยวแอดฝากไว้ตรงใต้คำอธิบายนะคะสำหรับที่แอดเอามาแนะนำให้นะคะคือไม่ได้บังคับเนาะเพื่อนสมาชิกลองดูเพราะว่าแอดว่าใช้โอเคอะใช้งานโอเค ทุกอย่างถูกใจแอดหมดเลยแอดก็เลยแบบว่าเออ เปลี่ยนมาใช้นะคะแล้วก็ลงใน ตรงใต้คำอธิบายให้เพื่อนสมาชิกแนะนำให้ คำเตือนทิ้งท้ายนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อการลงทุนมีความเสี่ยงลงทุนตามกำลังทรัพย์สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายขอขอบพระคุณที่ติดตามนะคะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะคะ